ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก กิจกรรมการเล่นเปลี่ยนโลก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กอายุ 2-4 ปี ในรูปแบบการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเล่นที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กในทุกๆด้าน อันได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ทำให้สมองของเด็กได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ รูปแบบการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเล่นของเด็กปฐมวัย ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านน้ำเลา กิจกรรมที่ 1 เท้าคู่สู่ใจกลาง ผลลัพธ์ที่ได้ เด็กสามารถกระโดดด้วยขาทั้งสองข้างได้โดยไม่ล้ม กิจกรรมที่ 2 ลอลิงปีนป่าย ผลลัพธ์ที่ได้ เด็กสามารถปีนป่ายด้วยมือและเท้าทั้งสองข้างได้ กิจกรรมที่ 3 ซิกแซกหรรษา ผลลัพธ์ที่ได้ เด็กสามารถวิ่งและเดินแบบซิกแซกได้ กิจกรรมที่ 4 เคลื่อนไหวหรรษา ผลลัพธ์ที่ได้ เด็กสามารถใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเคลื่อนไหวได้ เล่นเปลี่ยนโลก ให้การเล่นสร้างลูกให้เติบโตอย่างมีความสุข
ขอบคุณค่ะ